เฉลิมชัยทุบสถิติขายทุเรียนไทยไปจีนล็อตสอง45นาทีเต็ม25ตันกว่าหมื่นลูก ชาวเมืองซีอานตื่นเต้นขึ้นป้ายต้อนรับถึงสนามบิน นายอลงกรณ์ พลบุตร เผยเคล็ดลับแพลตฟอร์มพรีออเดอร์เตรียมขยายผลผลิตสินค้าเกษตรอื่นๆ นายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานที่ประชุมคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้(Fruit Board) เปิดเผยวันนี้ว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประสบความสำเร็จเป็นครั้งที่2ภายใน2สัปดาห์ในการส่งออกทุเรียนทางเครื่องบินล็อตที่2ไปจีนจำนวน25ตันจำนวน 11,200 ลูก สู่เมืองซีอาน เมืองเอกของมณฑลซานซีในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ก่อนหน้านี้ได้ทดลองขายด้วยแพลตฟอร์มใหม่เป็นครั้งแรก 20 ตัน ใช้เวลา 9 ชั่วโมง ก็ตื่นเต้นกันมากกว่าขายไม่ถึงวันได้เกือบหมื่นลูก เต็มลำเครื่องบินและขนขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ ส่งไปยังเมืองเซินเจิ้นเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา แต่เมื่อวานขายไม่ถึงชั่วโมง เต็มลำ 25 ตัน นับเป็นครั้งที่2ของการจำหน่ายทุเรียนผ่านระบบสั่งซื้อล่วงหน้า Pre-order Platform ไปประเทศจีน ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของผลไม้ไทย โดยครั้งนี้เป็นการเปิดตลาดตอนในของจีน คือมณฑลซานซี ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ด้วยแพลตฟอร์มใหม่ บนความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตร กระทรวงพาณิชย์ บริษัทเอกชน และสหกรณ์ผลไม้ เช่นสหกรณ์เมืองขลุง จังหวัดจันทบุรี และเป็นการสร้างแบรนด์ทุเรียนไทยในระดับสหกรณ์ผลไม้ Full Cooperative Farm Based Farming ตามแนวทางเกษตรสร้างสรรค์ Creative Agriculture ต่อไปเกษตรกรชาวสวนทุเรียนและสหกรณ์จะสามารถช่วยขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ดังนี้ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สั่งการให้ขยายผลไม้ไปยังสินค้าเกษตรอื่นๆ ชาวเมืองซีอานผู้ประกอบการจีนตื่นเต้นที่จะได้ลิ้มรสทุเรียนคุณภาพจากสวนทุเรียนของจันทบุรีถึงกับขึ้นป้ายต้อนรับที่สนามบิน
欢迎泰国尖竹汶府孔氏合作社高品质榴莲包机至西安。